สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหัดเล่น HON กันนะครับ นี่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 ฟินครับผมเล่นฟิน ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มาเล่นแค่ตาเดียวพอ แม่เลี้ยงน้องอยู่นะผมคอมผมอยู่ข้างล่างไง มันจะเสียงดังนะครับ ครับเล่นแค่ตาเดียวพอ ถ้ามีเสียงก็อภัยด้วยนะครับ ฟินครับฟิน ฟินครับ เล่นกับบอทโคตรเทพผมอะบอกไว้ก่อน
Let's get it on.
เพิ่งหัดเล่นครับ
Messing around. More shooting, less running.
เดินไง อ๋อ เดินอย่างนี้
The Hellborn are my masters. So many targets.
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมครับ ออกของกินเกียนนะละเราอะเราอะพูดมั่วไปเลย
Getting in the cover.
ผมมาเป็นคนเดียวด้วยเป็นไงเป็นไงล่ะ อยู่กับเพื่อนผมนี่นี่เพื่อนผม หอคอยป้องกันถุยทำเอฟเฟกต์เองนะฮะ แนว
So many targets.
เอฟเองอะไรอะไรนี้อะไรนี้ พูดได้ปะพูดได้ปะ A N C E เอ้ยแดน เอ้ย ผมเล่นกับคนไทยแบบวะเนี่ย นะเอากูขอกูขอกล่าว คืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ โอ้ โอ้โอ้ โคนอสกับวิท ไปก่อนไหมเอาไปก่อนไหมเอาไปก่อนไหม
More shooting.
ไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อน
Fill 'em with holes.
อึสเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิ <laughs> กากเกียนเคียวโปเต้เป็นไงล่ะ ไม่กล้ามาดิไม่กล้ามาดิไม่กล้ามาดิวิทวิทไม่กล้ามาเลย เรา ใจเย็น ขอบนอีกหนึ่งได้ไหมเนี่ย
Get me into a good sniping position. Fill 'em with holes.
อะไรวิทอะไรวิท รอมานาก่อน
So many targets.
เย็นใจเย็นใจเย็น หาไว้ก่อนนะครับแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงมึง มึงเกือบแล้วมึง เออลอยป้อมเออเอ้ยเอ้ย อืมลัดคลิปลัดคลิป โคนอส โคนอสเหรอ เอ้ยใจเย็นใจเย็น
So many targets.
โอ้ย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  สเปนลายแล้วลายลามลายลาม
Oh, I smell
ถ้ามีเสียงก็ขออภัยด้วยนะไอ้ดีนี่โอ้ยังยังยังอือช่วยช่วย ช่วยเอาไว้นะช่วยเอาไว้นะ ช่วยเอาไว้นะช่วยเอาไว้นะ เอสเป็นลายแล้วลาย
The birds will feast on you. The Hellborn are my masters.
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
You can't run from me.
เอ้ยเฮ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 ้ย
Bing bada boom.
อือ ได้อีกแล้วครับ มันไส้จริงๆเลยสองตัวนี้ อ้าวได้เลนตีครับ
Feast on you. Get me into a good sniping position.
ว้าว ใจเย็นดิวิท วิทใจเย็นดิวิท วิทใจเย็นวิทวิทใจเย็นวิทเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยแม่
I smell your fear.
เอ้ยมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อย
Bing bada boom.
อ้าวลืมกดตัวที มาช่วยบนหน่อยมาช่วยบนหน่อย เป็นได้เร็วได้เราได้เรา
So many targets.
แหม เชื่อคำสั่งเชื่อคำสั่งกูมากเลยนะพวกนี้ อือ อะไรอะไร อะไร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 โคนอสอะไรโคนอสอะไรโคนอสอะไรแหมโคนอส
Get me into a good sniping position.
บอกแล้วผมหัด
The Hellborn are my masters. I smell
เอ้ยไม่ได้ดิเข้าป้อมไม่ได้เข้าป้อมไม่ได้ อือ
No shooting left running.
เอ้าโอ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
You can't run from me.
อ้าวโดนไปแล้ว เอ้ยได้นี่หว่าได้
Boom.
อย่าให้ผมออกคอนช็อตในสองนี้
So many targets. Fill them with holes.
วิทวิทเอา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 วิท เฮ้ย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 เบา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 
The Hellborn are my masters.
กาเกียน กลับฐานอาจจะเวลไม่ทันนะสิ
The birds will feast on you. So many targets.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอะ อืม
Fill them with holes.
ไม่รู้ว่าฟินต้องออกอะไรมั่งอะ เฮ้ยโอ้โห
You'll be surprised at the damage I gonna do.
<laughs> ไปทางไหนก็โดนนั่นนะฟินน่ะ อลิเยอะจริงๆ เอาเอาเอา เอาไงเอาไง บัตรบัตรไม่เอาอ่ะบัตร ว้า เร็ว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 
Good sniping position.
ขายนิ่งไป เอาสเปน
So many targets.
มาแค่ตรงนี้ก็พอละ แค่นี้มันก็ เอาเราไม่ไหวละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเปิดอันตินะค่อยดูผมเปิดอันตินะ
Into a good sniping position.
ยังยังใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเอาโคนอสนี่แหละ เอาวิทดีกว่าวิทวิท วิทสไลเออร์ เกือบมึงเกือบ เห็นไหมผมไปป้อมแป๊บเดียวอ่ะมันแซงผมไปแล้วเวลอ่ะ คิวสักหนึ่งดินั่นแหละ บอกแล้วผมได้ขัดเล่น ก็เลือดมันเหลือน้อยผมเลยคิวได้ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่มีอะไรเลย โอ้ย โอ้ยมันเล่นผมแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเล่นผมแล้วโอ้ย
From me. Bing bada boom. I smell your fear.
โคนอสเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโคนอสเดี๋ยวมึง
Getting into cover, the birds will feast on you.
เดี๋ยวมานาหมดเดี๋ยวมา
More shooting, less running.
คลิปนี้ก็จะนานหน่อยแหม่ไม่ไม่ไม่มีใครไปช่วยผมเลยข้างบนอะเมื่อกี้ผมคิวอะไรได้นะจำไม่ได้ละเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอาอาชาเดี๋ยวเจอกัน
Getting into cover.
เอามาให้เต็มก่อนดิเออ
Fill 'em with holes.
เอาไหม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 ตุ่ม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรครับเมื่อกี้
So many targets.
เขาเรียกว่าลาดปะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันพวกนี้
The Hellborn are my masters.
เฮ้ยป้อมกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You can't run from me.
โอ้ตันกูเลยเหรออืมอืมอืม
More shooting, less running.
อืมมาดิมาดิมาดิวิทมาดิวิทมาดิวิทวิทมาดิวิทมาดิอยากตายนักใช่ปะอยากตายนักใช่ปะฮะ
The Hellborn
อยาก ตายใช่ปะฮะ
my masters. Bing bada boom.
โหเป็นไงสุดยอดสุดยอดแห่งการคิว
Get me into a good Sniping position. The birds will feast
มานาก็หมดอีกแล้ว
Bing bada boom.
กันเบสมาแล้ว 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 กันเบสมาช่วยแล้ว ขอบคุณนะ ที่มาช่วยกูแค่นี้ กันเบสอยู่ก่อน กันเบส
So many targets. You can't run from me.
อ่ะ โอ้โห เก่งมากเกมนี้ เกมนี้เก่งมากครับ เฮ้ย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
Get me into a good sniping position. The birds will feast on you. No shooting, less running.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเร็ว
Getting into cover.
ใครเล็งผมเหรอ
So many targets.
Now you're going to die.